สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ ค่ะในคลิปนี้เนาะล็อคกิ๊กก็จะเอาแนวทางของเซียนโยสำหรับใครที่รอคอยอยู่แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามตอนแนวทางของเพิ่นอยู่เพิ่นหายมาแล้วเนาะอาจจะมาช้าเนี่ยเพราะว่าล็อคกิ๊กก็เพิ่งเลิกงานเนาะค่ะเพิ่นหายมาช่วงเช้าช่วงอ่ามาดามมาดามเพิ่งหายมาตอนเช้าเนาะอ่าล็อคกิ๊กก็อาจจะลงให้บ่ทันแล้วก็รอของปู่ศูนย์เจ็ดพร้อม ปู่ศูนย์เจ็ดแม่มารวยกับพอดีเอามาลงพร้อมกันเลยเนาะค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของเซียนโยปู่ศูนย์เจ็ดแม่มารวยแล้วก็เด่นเก้าเซียนเด่นเจ็ดเซียนแล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนเนาะค่ะในคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนโยปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็แม่มารวยหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้แนวทางบ่แม่นบ่ผิดที่ติดตามนะคะที่ติดตามตัวเลขแนวทางกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของเซียนโยเนาะค่ะต่องวดเนาะอ่าหลังจากที่ห่างหายไปอยู่สามงวดเนาะค่ะสามสี่งวดนี่แหละเนาะถ้าจำไม่ผิดสามประมาณสามงวดงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเนาะกับตัวเลขแนวทางของเซียนโยอ่าแคปหน้าจอเลยค่ะ ตัวเก่าบ่ได้เทียบเนาะเพราะว่าอ่าก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนาะล่าสุดวันที่สิบเอ็ดที่เซียนโยให้มาแล้วยังไม่บ่เราก็บ่ได้ให้ต่อเนื่องเนาะค่ะบ่ได้ให้มาต่องวดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นติดธุระเนาะค่ะติดธุระนี่จะเป็นของวันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดหลุดเนาะค่ะสิบเอ็ดหลุดบ่เข้าของยี่สิบห้าเนาะวันจันทร์นี่มื้ออื่นเอาไปลุ้นกันสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่รอคอยแล้วก็แนวทางของเซียนโยมาแล้วเนาะค่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่หกค่ะเด่นที่หกร่องที่เจ็ดสองตัวให้ที่หกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นที่หกหนึ่งกับหกสองค่ะสำหรับแนวทางของเซียนโยนะคะเลขสามตัวก็ให้ที่สองหกเจ็ดเนาะวันนี้ให้เลขสามสามตัวมาหางเดียวเน้นเน้นเนาะเลขสี่ตัวก็เน้นเน้นสี่หางเน้นที่หกหนึ่งหกสองเด่นที่หกนะคะเลขสามตัวก็สองหกเจ็ดแนวทางของเซียนโยแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะอันนี้ก็จะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะปู่ศูนย์เจ็ดกับลาวพัฒนาของคืนวันอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาของปู่เขาที่ตัวเด่นเนาะเด่นที่ห้าสองตัวไม่อ่าจับคู่ให้บ่ถึงเนาะค่ะไม่มาแต่ว่าเลขเด่นของปู่ปู่ศูนย์เจ็ดเขาเนาะอ่างวดที่แล้วเพิ่นเขาที่เก้าห้า เข้าสองงวดติดเนาะของปู่ศูนย์เจ็ด เข้าวันที่สิบห้า สิบห้าเข้าที่หกสอง แล้วก็วันที่สิบแปดเข้าที่เก้าห้าเนาะค่ะ เป็นตัวจับคู่เนาะ เพราะว่าตัวเน้นมาเข้า เข้าที่ตัวจับคู่ให้ที่เก้าห้าเนาะค่ะ เข้าสองงวดติด อ้าว งวดนี้วันที่ยี่สิบสอง เอาแต่ตัวเด่น ตามต่อของวันที่ยี่สิบห้าค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของปู่ศูนย์เจ็ดเด่นที่เก้าค่ะ รองที่แปด สองตัวให้ที่แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เน้นที่เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าค่ะสำหรับตัวเน้นเลขสองตัวของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เด่นที่เก้า สะ อ่า สองตัวเน้นที่เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าค่ะ แนวทางของปู่ศูนย์เจ็ด ต่อที่แม่มารวยค่ะ ของแม่มารวยหลุดไปเนาะต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามของแม่มารวยอ่างวดที่แล้วเข้าตัว รองเนาะสำหรับเลขเด่น เข้าแต่ตัวรองงวดนี้หลุด ไปต่อค่ะวันจันทร์ วันจันทร์ของแม่มารวยกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดค่ะ เด่นที่เจ็ดรองที่เก้า สองตัวให้ที่เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าหกค่ะ เน้นที่เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ แนวทางเลขสองตัวเนาะ สำหรับของแม่มารวย เด่นที่เจ็ดค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดสามกับเจ็ดสี่ มาต่อกันที่เด่นเก้าเซียนเนาะค่ะ ของวันศุกร์เป็นจังไรกันเนี่ยค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่า เลขเด่นชนกันของเด่นเก้าเซียน มีผู้ใดเฮงบ่มีผู้ใดติดตามของเด่นเก้าเซียนบ่ค่ะ เด่นเก้าเซียนเขาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเนาะให้ให้เด่นที่หกรองที่ห้า สายวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่จับคู่ชนไม่ บ่มาเนาะไม่มา อ่าออกศูนย์ห้า คู่ชนหลายที่สุดก็มีหกศูนย์เก้าเก้าหก เก้าหกสี่เก้าแล้วก็ห้าห้าเนาะ ชนกันที่หกศูนย์ออกศูนย์ห้าชนกันที่หกเก้าออกแปด ออกหกแปดเนาะ หกเก้าออกหกแปดตามต่อค่ะงวดนี้เบิ่งว่าเด่นเก้าเซียนสีชนกันหลาย ส่ำใดเนาะ อ่าเด่นเก้าเซียนของเด่นเก้าเซียนงวดนี้เด่นที่สามค่ะรองที่สองจับคู่ชนมีสามเจ็ดสองห้าเก้าสอง ชนกันมีแค่สามคู่เนาะ แอดเลยเอาเลขเบิ้ลมาใส่ให้ ส่วนอ่างวดนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเลขจับคู่ชนบ่หลายหางเนาะที่ชนกันที่ตรงกัน เนาะสำหรับแนวทางของเด่นเก้าเซียนเด่นที่สามสองตัว อ่าเด่นที่สาม เลขรองที่สองค่ะเด่นสามรองสองจับคู่มีสามเจ็ด เก้าสองสองห้าแล้วก็สามสามเนาะเลขเดินติดไว้เอาเอาเลขเด่นมาละกัน ของเด่นเก้าเซียน แคปหน้าจอนะคะ มาต่อที่เด่นเจ็ดเซียนจ้ะสรุปของเด่นเจ็ดเซียนเนาะเด่นเจ็ดเซียนงวดที่ผ่านมาเด่นที่เก้ารองที่สี่กับห้าเข่าตัวรองนะคะเข้าตัวรองรองที่ห้าจับคู่ชนบอพานบอมาเนาะไม่มีเนาะสำหรับแนวทางของเจ็ดเซียน มาต่อค่ะ ตามต่อของเด่นเจ็ดเซียนต่องวดค่ะงวดนี้เด่นที่เก้าค่ะหลายที่สุดเด่นที่เก้า เลขรองรองที่หนึ่งกับหกค่ะมาคู่ชนกันเนาะหนึ่งกับหก จับคู่ชนมีเก้าหนึ่งเก้าสองหกแปดและก็หนึ่งหนึ่งเนาะ ของเจ็ดเซียนนี่กับบ่หลายหางค่ะเลขจับคู่ชนมีมีบ่หลายเนาะชนกันบ่หลายมีเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็หกแปด เด่นเก้ารองหนึ่งกับหก แคปหน้าจอค่ะของเด่นเจ็ดเซียนสำหรับเลขเด่นเนาะ มาตามต่อค่ะเด่นรวมเซียนเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนักเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา อ่า ตัวเด่นก็มามาห้ากับหกเนาะค่ะแต่ว่า สลับกันแน่ ให้ห้าบนออกห้าล่างเนาะ อ่าอ่าห้าบนกับถ้าหลักถ้าหลักร้อยเนาะหลักร้อยเนาะก็มาเนาะค่ะเลขสามตัว สำหรับสายวิ่งรูดเด่นห้าก็ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เด่นห้าล่างเนาะ ว่าผิดแอดก็ได้ <laughs> ไปหน้ามาหลัง บนเออบนก็เข้าล่างก็เข้าอ่ะเด่นห้า ต้องขออภัยหลายๆสำหรับเว้าไปวกวนมาเนาะ อ่าส่วนเด่นเด่นที่เด่นหกล่างมาบ่ผ่านเนาะไปให้ล่างออกบนเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่า คันผู้ใดมักไปไปล่าง บนล่างก็ถือว่าประมาณอยู่เนาะ ก็ถือว่าได้ถือว่าผ่านอยู่แต่สำหรับใครที่เน้นเน้นตามแอดก็คืออาจจะหลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเนาะ สำหรับเด่นหกเนาะ สำหรับเด่นหก อ่ะต้องงวดค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเนาะมัก เด่นเดินดี รวมเซียน รวมทุกสำนักเนาะค่ะ เด่นที่เก้าค่ะงวดนี้ เด่นที่เก้ากับสามมาบนเนาะ งวดนี้เลขเด่นล่างมาสามคู่ค่ะ เพราะว่ามันมาซ้นกันอยู่สองหาง อยู่สองตัวเนาะ มีเด่นสี่ หก และก็สองค่ะ อ่ะ มักบอชอบบอ หรือจะวิ่ง วิ่งรูดไปบนล่างกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ กันไว้ก็ดี อันนี้ก็แอดก็ลองแยกให้เบิ่งซื่อๆเนาะ เด่นที่เก้ากับสามสำหรับสายบน สี่ หก กับสองสำหรับสายล่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนโย แม่มารวยปูศูนย์เจ็ดเนาะ หลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางช่องแล้วก็ทุกๆเซียนที่ให้ล็อกกิกมากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆกับตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาทุกๆเซียนทุกๆสำนักกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ